สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปา ที่ถามอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าคำถามเกี่ยวกับเรื่องของซีสต์ที่มดลูกและรังไข่อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นต้องให้อาจารย์ช่วยอธิบายก่อนมดลูกอยู่ตรงไหนรังไข่คืออะไร
ค่ะ
แล้วซีสต์มีหน้าที่มันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ก็รังไข่ก็เป็นที่สร้างไข่ของผู้หญิงอะนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีมดลูกอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีท่อ
อืม ท่อ
รังไข่ที่ไปหา
รังไข่
รังไข่
รังไข่สองข้าง
อ่
อ่าฮะ
นะคะ
า
ครับอ่านั่นเป็นกายภาพของสุภาพสตรี
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ทุกผู้หญิงทุกคนต้องมี
ต้องมีค่ะ ถ้าไม่มีก็คือคุณต้นแล้วล่ะ
อ่าฮะ
อ่า
อ่าใช่
<laughs>
แต่วัยเจริญพันธุ์ถึงจะมีการทำงานที่สมบูรณ์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
มีการสร้างฮอร์โมน มีเอ่ออะไรอะปรับเป็นเพศหญิงจริงๆ คือมีประจำเดือนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อ
อืม อ่า
อืม
ฮะ
มีไข่สุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วทำไมจะต้องมีซีสซีสมันคืออะไรครับอาจารย์
อืม
ซีสนี่จริงๆความหมายของมันหมายถึงถุงน้ำนะคะ
ครับ
เป็นถุงที่มีของเหลวอยู่ข้างใน
ค่ะ
อืม
ซึ่งของเหลวนั้นอาจจะเป็นไขมัน เป็นเลือด
อือฮึ
อืม
อืม
หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นที่เราก็ยัง identify ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ที่มดลูกเนี่ยจริงๆถ้าซีสเนี่ยมันจะเป็นซีสที่เป็นที่เราเรียกเป็นช็อกโกแลตซิสมากกว่าซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ช็อกโกแลตซิสนี่มันไม่ได้อยู่เฉพาะในมดลูกมันไปอยู่ที่รังไข่หรือนอกมดลูกก็ได้
อ่าฮะ
อืม
นะฮะแต่ถ้าเป็นที่เป็นก้อนเนื้อ
อืม
ที่งอกออกมาจากกล้ามเนื้อของมดลูกอันนี้เราจะเรียกเนื้องอก
ไม่เหมือนกับซีส
อ๋อ
คือในความหมายจริงๆอ่ะแต่คนทั่วไปเขาก็จะใช้เป็นเรียกเรียกเป็นซีสหมด
เหมือนเหมือนกันไหมคะ
เพราะซีสนี่มันเกิดได้ทุกที่
มันเกิดได้ทุกที่ไม่ว่าที่ผิวหนัง
ค่ะ
เออ
ที่เปลือกตาที่ข้อที่
เต้านม
หน้าหน้าอกอ่า
เต้านมอะไรพวกนี้แต่
อืม
ค่ะ
แต่ในความจำกัดคำความของมันในคำจำกัดความของมันเนี่ยมันมันมันเป็นถุงที่บรรจุของเหลว
ครับ มันเกิดจากอะไรฮะทำไม
อืม
อ่ามันสาเหตุนี้เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจากการเสียดสีหรือถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
ในมดลูกเหรอฮะ
อืม
อ่ามันก็มีการระคายเคืองไงฮะเวลาอ่าผนังมดลูกลอกเวลามีเมน
อ๋
มีประจำเดือนอ๋อ
ค่ะ
อหมายถึงว่าถ้าพื้นที่ไหนมี
อ่า
ค่ะ
การเสียดสีกันอยู่
อ่า
ค่ะ
ร่างกายอาจจะสร้างไอ้ถุงน้ำเนี่ยขึ้นมา
อ่า ถุง ใช
อืมอืม่อืม
ก็เหมือนบริเวณข้อมือถ้าเราใช้ข้อมือเยอะๆมันก็อาจจะมีซิส
ค่ะ เสร็จอ่า
ขึ้นมาห รือบริเวณผิวหนังถ้ามันเกิดการเสียดสีอะไรขึ้นมาเราก็จะ
อืม
ค่ะ
อาจจะเห็นมันโปนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ซึ่งแล้วแต่กันว่าภายในจะบรรจุเป็นอะไรเ
อ่า
อื
อ่าซึ่งเขา
ม
ออ
บอกว่าซีสเนี่ยมันขนาดมันตั้งแต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นจนกระทั่งถึงคลำได้
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อ่า
ซึ่งโดยปกติแล้วถ้ามีซีสต์ขึ้นมาอันตรายไหมฮะ
ค่ะ
ก็ถ้ามันไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นถุงน้ำธรรมดาเนี่ยมันมันก็ไม่ถึงกับอันตรายแต่ทีนี้
อ่า
มันอยู่ที่ว่ามันขยายใหญ่หรือเปล่า
อ๋อคือสามารถที่จะขยายใหญ่ได้ใช่ไหมคะ
อ่าถ้ามันขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอันนี้มันก็
อืม
อ๋อ
เริ่มละ
คือถ้ามันใหญ่
อืม
อ่า
เปลี่ยนสี
อ่า
แล้วก็ไปรบกวน การทำงานของอวัยวะบางอย่าง
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะ
เออก็
ก็
ก็
อันตราย
อันตรายอืมค่ะ
อันตรายค่ะ
อ๋อแต่ยังตอบไม่ได้ว่าสาเหตุชัดเจนที่สุดคือ
ชัดเจนจริงๆยังตอบไม่ได้
อืมค่ะ
อืม
นะคะแต่ถ้าอย่างเป็นช็อกโกแลตซิสอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากการที่มีการไหลกลับของเลือด
อ๋อ
ของเมนส์
อ๋อ
นะคะ
อ๋อค่ะ
ฮะ
ของประจำเดือนเนี่ยขึ้น
อ่าฮะ
อืม
มานะคะ
อืม
แล้วก็ไปฝังตัวอยู่
ก็คือเหมือนประจำเดือนออกมาไม่หมดใช่ไหมคะแล้วก็ไปฝังตัวอยู่
นะคะ อ่า ค่ะ
อืม
ซึ่งโดยปกติเขาบอกว่าถ้าเป็นช็อกโกแลตซิสเนี่ยผู้หญิงทุกคนเนี่ย
อ๋อ
มันมีโอกาสเกิดซิสนะคะ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือ เลือดมันจะไหลกลับ อาจจะไหลไปตามท่อรังไข่ไปฝังตัวอยู่ที่ท่อรังไข่หรือที่รังไข่เลยหรือนอกรังไข่ก็ได้
อ่าฮะ รังไข่
นะคะแถวช่องท้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้เนื่องจากเซลล์ที่ออกไปนี่เป็นเซลล์ของผนังมดลูก
ครับ
เวลามีประจำเดือนมันก็หลั่งด้วยอ่า
อืม
อืม
มันก็มีการหลั่งเลือดถ้าสมมติว่าทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้มันก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะเพราะเลือดมันหลั่งออกมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ใหญ่ขึ้นทุกทีทุกทีแล้วก็เลือดมันไม่ได้ไปไหนมันก็กลายเป็นสีคล้ำที่เขาเรียกช็อกโกแลตซิส
ค่ะ อ๋อ
อืม
แต่ทีนี้บางคนไม่เป็นซิสเพราะเขาบอกว่า ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยจะไปจัดการ
อ๋อฮะ
ให้มันหมดไปเพราะมันถือว่ามันเป็นมันงอกออกมาผิดไปจากปกติซึ่งสิ่งที่ผิดปกติร่างกายก็จะถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะขจัดเองเอามัน
อ่าระบบ
อืม
ออกไป
ภูมิคุ้มกันก็จะไปจัดการเอง
อืมเพราะว่าผู้หญิงจะเป็นเยอะนะ
อืม อืม ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเห็นเป็นผู้หญิงแบบว่าที่
ค่ะ
อืม
มีประจำเดือนในวัยที่มีประจำเดือนนะคะจะเป็นแล้วอย่างอาการปวดปวดท้องประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะมีมันเกี่ยวข้องกับปัญหาซิสในมดลูกหรือเปล่า
ใช่ค่ะค่ะ อ่าก็น่าจะเกี่ยวข้องเพราะว่าอ่าช่วงมีประจำเดือนมันก็จะปวดมากๆปวดเพราะว่าซิสเนี่ยมันหลั่งหลั่งเลือดด้วยแต่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่ามันไม่ออกมาใช่ไหมมัน
อืม
อืม
ขังอยู่ในนั้นแล้วมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ก็ อืม
เหมือนเป็นถุงอ่ะมันก็พอเติมเข้าไปมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อย
อ่าใช่ ค่ะใช่แล้วก็ถ้าเป็นเนื้องอกในมดลูกเนี่ย เขาบอกว่าบางทีถ้าเลือดไปเลี้ยงไม่พออะไรเนี่ย
ๆครับ
มันก็มีโอกาสที่จะเจ็บปวดได้ใช่ไหมคะเหมือนหัวใจอะพอขาดเลือดมันก็เจ็บปวด
อืม อ๋อ
อืมอ
นะคะอันนี้ก็เหมือนื
อ๋อ
ม
กันมันก็ทำให้เกิดการปวดได้
แตกได้ไหมฮะ
อ่าซิสนี่ยังไม่พบว่าแตกนะแต่ว่ามันก็ขยายใหญ่
อ๋อ
อืม
นะคะเนื้องอกก็ไม่แตกค่ะมันมีแต่ขยายใหญ่ทีนี้ถ้ามัน
อืม
โดยปกติเนี่ยถ้ามันขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยบางทีหมอก็ไม่ไม่ไม่ต้องผ่าตัด นะคะเพราะว่าโอกาสที่มันจะฝ่อไปมันก็มีเหมือนกันนะ
อืม
อ๋อ
คะ
อืม
เพราะเขาเชื่อว่า เนื้องอกในมดลูกหรือพวกซิสต์พวกนี้มันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเพศ
อืม
อืม
นะคะ มีเคยมีคำถามว่าผู้หญิงแต่งงานเนี่ยซิสต์หายไปไหม
อ่า
อ่า
ใช่ใช่เคยได้ยินที่เวลาต้องมีลูกต้องมีน้องถึงจะ
เคยได้ยินใช่ไหมฮะ อ่า
แต่
หายอย่าง
ถึงจะ
แต่งงานฮอร์โมน
นี้นะคะ
หาย
มันไม่ได้ลดลงเนี่ยฮะอาจารย์
ไม่ค่ะมันไม่มีประจำเดือน
อ๋อ
ก็คือต้องมีน้อง
ต้องมีน้อง
มีบุตรอ่
อ๋อเมื่อเมื่อ
อ่า
า
เมื่อมีการปฏิสนธิ
อ่า
ค่ะ
อ่า
มันก็จะไม่มีประจำเดือน
อ่า
ถูกไหมฮะอ๋อ
อ่ามันก็จะไม่เกิดซิสต์อ่าเป็นการป้องกันการเกิดซิสต์ได้อะไร
ไม่มีปัญหาอ่า อืม
อ่ะถ้าถ้าผมลำ
อย่างเงี้ย
<laughs>
ดับขั้นตอนเอ่อ ซีสต์ไปเป็นเนื้องอก
ซิสต์ไม่ไปเป็นเนื้องอกซิสต์ก็เป็นซิสต์
อ๋
คนละอย่างกัน
คนละอย่างกัน
อ
อ๋อถ้างั้นผมเข้าใจผิด
อ่า
อ๋อซีสต์ก็จะ
อืม
คือคืออย่างที่อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเนื้อที่มาจากกล้ามเนื้อมดลูกที่
เป็นแยกไป
ค่ะ
อืมอืม
งอกในมดลูกนะเราเรียกเนื้องอกแต่
อืม
อ่า
ว่าโดยปกติคนจะเรียกรวมๆกันไปเป็นซิสต์หมดเลย
อ๋อซึ่งผิดยังไม่ถูก
อืม
อ่าซึ่งซิสต์เนี่ยมันจะหมายถึงถุงที่บรรจุของเหลวอยู่
ต้อง
อืม
แล้วมันจะพัฒนาไปเป็นอะไรฮะซีส
อ่าถ้ามันขยายใหญ่เร็วอ่ะนะคะ
ค่ะ
มันก็มีโอกาสกลายเป็นมะเร็งได้
อ๋อ
อ๋อก็สามารถเป็นได้เหมือน
เหมือนกันเลย
ค่ะอ่าถ้ามันเจริญ
กัน
เออ
เติบโตเร็วใช่ไหมขยายใหญ่
อืม
ค่ะ
ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็คือเป็นเป็นมะเร็งในเขาเรียกว่าอะไรคะรังไข่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ซึ่งก็เป็นอันตราย
อ่าใช่
ในมดลูกหรือว่าใน
อ๋อมดลูก
ค่ะค่ะ
รังไข่
อืม
ค่ะ
โดยวิธีการรักษาของแพทย์ปัจจุบันทำยังไงครับอาจารย์
ก็ส่วนใหญ่แล้วแพทย์เขาก็จะดูว่ามันเป็นเนื้อร้ายไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเนื้องอกในมดลูก
อืม
ถ้ามันไม่ใช่เนื้อร้ายก้อนมันไม่ใหญ่นักมันก็มีโอกาสที่จะฝ่อเองได้
ครับ
อืมค่ะ
ทิ้งให้มันฝ่อเอง
อ่า
เหมือนที่แบบบางคนไปตรวจอีกทีนึงไม่ไม่
เออ
ไม่เจอค่ะใช่
เจอซิสแล้วอย่างนี้ก็คือฝ่อไปใช่ไหม
ค่ะมัน
อ๋อ
คะอ๋อ
ก็ฝ่อไป
อ่าแต่ถ้ามันไม่ฝ่อแล้วมันใหญ่
ถ้ามันใหญ่ขึ้นอันนี้หมอก็
และมีปัญหา
ค่ะหมอก็จะแนะนำให้ผ่าตัด
ผ่า
ค่ะ
อืม
เอาละคราวนี้มาในเรื่องกรณีของภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
มันจะช่วยให้เรื่องของซีสต์หรือไอ้ถุงน้ำที่อยู่ในมดลูกหรือรังไข่เนี่ยดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
หรือหายไปได้ไหมฮะ
ก็อย่างที่บอกเอาไว้ว่า ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสามารถที่จะไปจัดการได้
ครับ
ค่ะ
เพราะเราถือว่าซิสหรือเนื้องอกพวกนี้มันก็คือสิ่งแปลกปลอม
อืม
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันมีหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมอยู่แล้ว
อือ
อืม
นั้นเราจะ
ฮึ
สังเกตได้ว่าบางคนไม่มีซิสทำไมก็ระบบภูมิคุ้มกันเขาดี
ค่ะ
คือร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรงระบบภูมิคุ้มกันดีพอมี
อืม
อืม
อะไรที่แปลกปลอมขึ้นมามันก็ไปจัดการเลย
แต่ไอ้
อืม
ถ้า
แข็งแรงไม่แข็งแรงนี่มันตอบยากนะฮะอาจารย์
เราเราจะรู้ได้ยังไงอะคะอาจารย์
คือไม่ใช่เราไม่ไม่บอกแข็งแรงเราบอกระบบภูมิคุ้มกันดี
อืม
อืมอืม
ดีกว่าระบบภูมิคุ้มกันสมดุลมากกว่า
ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะ
อ่าก็ก็สังเกตดูสิว่าทำไมคนหนึ่งเป็น โรคอีกคนหนึ่งไม่เป็น
ทั้งทั้งที่อยู่ในสภาวะเดียวกัน
อ่า
อ่าก็แสดงว่า
อืม
เออ
ระบบภูมิคุ้มกันเขาต้องแตกต่างกันละเพราะระบบภูมิคุ้มกันมีหน้าที่กระจัดกำจัดสิ่งแปลกปลอม
แตกต่างกัน
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเราสามารถทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราอยู่ในภาวะสมดุลได้
ครับ
บางทีมันก็ทำให้ซิสหายไปได้เหมือนกัน
อืมอืมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเจ็บตัว
อืม และค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์เอ่อ Operation BIM สูตรไหนคะอาจารย์
ก็คงจะเป็นสูตรสีเขียวอะนะคะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้ใช้วันละหกแคปซูล
โอ้ทานยังไงฮะ
ค่ะ
สองสองสองหรือสามสามก็ได้
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
ให้ผลเท่ากัน
ให้ผลเท่ากันค่ะ
เออก็บางคนเอาสะดวกเช้ากับก่อนนอน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีออกไปทำงานแล้วกลางวันมักจะลืมอะไรอย่างเงี้
อ่า
ค่ะ
ย
แต่ที่สำคัญเลยก็คือต้องรับประทานตอนท้องว่างเหรออาจารย์
ตอนท้องว่างเท่านั้นนะคะ
เออแล้วหลายคนกลัวมันจะกัดกระเพาะไหมฮะ
อ๋อไม่การค่ะมันรักษามัน <laughs> ไม่ไม่ใช่รักษา
เออ
มันช่วยดูแลเรื่อง โรคกระเพาะอาหารกรดไหล
ค่ะ
เออ
ย้อนได้ด้วยนะคะอ่า
เอ อ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดจะต้องเกิดลืมทานก่อนอาหาร
อ่า
มาทานหลังอาหาร
หลังอาหาร
ซึ่งจริงๆมันก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ เรามีความเชื่อว่าการที่ทานในช่วงท้องว่างเนี่ย
ครับ
มันจะมีการดูดซึมสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยได้เยอะเพราะฉะนั้นจะสังเกตดูว่าอาหารเสริมเนี่ยเขามักจะบอกว่าให้ทานตอนท้องว่าง
อืมฮึ อื
อืม
มไม่จำเป็นต้อง
หรือหรือทานพร้อมอาหารก็ได้อะไรอย่างเงี้
ก็ได้อ่า
ค่ะ
ยแต่ของเรานี่เราจะแนะนำว่าอย่างน้อยก็ทานก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมง
ฮะ อืมอืมซึ่งก็จะ
อืม
นะคะ
ไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการดูแลสุขภาพในกรณีที่เป็นซิสต์หรือว่า
ไม่มีค่ะ อ่า
ค่ะ
เป็นถุงน้ำไม่ว่าจะในมดลูกหรือรังไข่ก็มีสองทางเลือกอย่างที่อาจารย์บอก
ค่ะ ค่ะ
รอให้มีบุตร
อันนั้น
<laughs> ซึ่งอาจจะใช้เวลา
ซึ่ง ซึ่งอาจบางคนอาจจะเอ๊ะ
ค่ะ
บางคนยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะ
กว่าจะรอนี่ก็คงอาจจะเป็นหนักแล้วแน่เลย
ต้องต้องหาต้องหาแฟนก่อนแล้วค่อยพัฒนามาเป็นสามี
อ่า ใช่ น่าน่าจะยังไม่มีน่าจะหายช้าแน่ๆเออ
ซึ่งวิธีการนี้น่าจะง่ายกว่า
ค่ะใช่
ค่ะ
อ่าฮะหมายถึงว่าคนทุกเพศทุกวัยสามารถทานได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าทุกวัยอ่ะไม่ใช่ทุกเพศ
ทานได้ <laughs> ทุกวัยทานได้ค่ะ
<laughs> อืม
ค่ะ
ที่มีปัญหา
เด็กไหมเด็กๆเลย
ถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยเรายังไม่แนะนำนะคะ
ครับ
เพราะว่าตามกฎอย.ก็เหมือนกันห้ามเด็กรับประทาน
อืม
อืมอืมอืมเอาล่ะเพราะฉะนั้น
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องนี้มีวิธีการต้องดูแลสุขภาพไหม
ปะ ดูแลตัวเองยังไงคะ
ก็ อันแรกก็คือว่า คือซิสเนี่ยมันป้องกันไม่ได้นะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่
ถูกไหม มันจะเกิดเมื่อไหร่คือมันป้องกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้อง
เออ
พยายามที่จะ ปฏิบัติตัว
ครับ
ให้มันที่จะดูแลร่างกายอย่างเช่นอย่าทานฮอร์โมนเยอะ
อืม
โอ
อย่างเช่น้ ยาคุมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่คือถ้าไม่จำเป็นอะนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็อย่าพยายามทานสิ่งที่เป็นฮอร์โมน
อืม อ่าฮะ
นะคะเพราะว่าร่างกายเราก็มีอยู่แล้วถูกไหม
อืม ค่ะ
อาหารที่เป็นฮอร์โมน
อาหารเนื้อต่าง
อืม
อ๋อเนื้อสัตว์
ๆก็ทานน้อยลงหน่อย
อ๋อในอาหารก็มีส่วนที่จะทำให้
เพราะมัน อ่า
ไปกระตุ้น
กระตุ้น
ใช่
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนด้วยอ๋อ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็
คือคือเราไม่รู้นะคะอย่าง เนื้อไก่เนี่ยบางคนก็บอกว่าเขากระตุ้นการเจริญเติบโตโดยการใช้ฮอร์โมน
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
ใช่ไหม
อเราก็เราก็มีข้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
เสี่ยงตรงนั้นถ้าเกิดไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
รับประทานเนื้อไก่มาก
อ่าแต่จริงๆอันนี้
อันนี้ความเชื่อนะยังไม่รู้
อืม
เป็นความเชื่ออันนี้
อ่า
ค่ะ
ของจริงเป็นยังไงเรายังไม่รู้
อ่าฮะ
อือฮึ
แต่อย่างน้อยพวกเนื้อเนี่ยอย่าทานเยอะทานตามตามความจำเป็นก็พอแล้ว
อื
ค่ะ
อ่าอย่าให้ร่างกายขาดโปรตีน
ม อ่าฮ
ค่ะ
นะห
ะ
รือหาโปรตีนจากพืชทดแทนอะไรอย่างเงี้
อ่า
อืม
ยนะคะ
อย่างนี้พวกเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดเนี่ย
อ่า
ที่รับประทานพวกยากระตุ้นฮอร์โมนเพศหญิงเนี้ย
อ่าใช่อย่างนี้จะเป็นซิสได้ไหมคะ
อ๋อเขาไม่มีมดลูกนี่คะ
แต่ว่าที่อื่นอย่างเงี้
อ่ะมันคงไปขึ้นที่อื่นแล้วฮะเนี่ย
มันอาจไม่รู้นะอันนี้อาจจะ
ยค่ะ
เออ
มีโอกาสก็ได้นะ
มีซีสต์ถุงอัณฑะไหมฮะ
อ๋อ
<laughs> ยังไม่เคยได้ยินนะ
โอ้โหเออ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีโอกาสที่จะเป็น
อันนี้ไม่ทราบนะคะว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่
อืม
สังเกตดูว่า เอ่อ ผู้หญิงประเภทที่สามเนี่ยนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
เขาร่างกายค่อนข้างดูดีนะ
อ๋อ
อืม
คือผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่
เหมือนฮอร์โมนผสมส่วน
ไม่รู้นะคะคือส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยผู้ชายถ้าจะเป็น โรคเนี่ยเอ่อเกี่ยวกับมะเร็งหรือเนื้องอกเนี่ย
ค่ะ
เกิดจากฮอร์โมนเพศชายสูงเกินไปใช่ไหมคะ
อืม
อ๋ออืม
ถ้าเขาเอาฮอร์โมนเพศหญิงไปกิน
อ่าฮะ
มันก็จะปรับให้
ค่ะ
มัน balance
อ่า
balance
มันกดลงมา
สมดุล
เออค่ะ
หน่อย
อืม